เทคนิคนะคะก็จะเห็นว่าตลาดเนี่ยนะคะไหลลงติดต่อกันมา 2 วันแล้วนะคะแล้วก็ตามสัญญาณขายที่เกิดขึ้นพร้อมๆกันเมื่อนะคะทำให้เนี่ยวันนี้ยังมองว่ายังไม่น่าจะเป็นจุดที่ให้เข้าซื้อนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการที่ปิดต่ำกว่า EMA 75 วันเนี่ยทำให้มีความเสี่ยงทางการไหลลงอย่างต่อเนื่องได้นะคะแนะนำว่าให้รอสัญญาณซื้อที่ชัดเจนก่อนกลับเข้าลงทุนนะคะแล้วก็ถ้าหากว่ามีการดิดตัวขึ้นระหว่างวันก็ยังแนะนำขายทำกำไรขายนะคะที่ 1570 กับ 1580 ส่วนแนวรับเนี่ยนะคะเรามองว่าการหลุด EMA 75 ซึ่งอยู่ที่ 1,560 จุดลงมาเนี่ยก็ไม่ค่อยดีแล้วนะคะดังนั้นเนี่ยให้ถอยเป็นลำดับนะคะก็คือรอสัญญาณซื้ออีกครั้งหนึ่งในการที่จะลงมาแนวรับ 1540 นะคะ 1550 ถึง 1540 ก็รอดูจังหวะอีกครั้งหนึ่งก่อนนะคะ Stock View นะคะตัวแรกตัว Unique นะคะจะเห็นแรงซื้อไล่เข้ามาในช่วงท้ายตลาดขณะที่เครื่องมือระยะสั้นเนี่ยปรับตัวขึ้นให้ค่าบวกอีกครั้งหนึ่งนะคะก็ถือเป็นแรงหนุนที่ดีที่น่าจะทำให้วันนี้ปรับตัวขึ้นต่อได้แนวรับก็จะอยู่ที่ 12 บาทนะคะแนวต้าน 13 ถึง 13 บาท 20 cut loss ที่ 11 บาท 80 ถัดมาเป็น ASP นะคะตัวนี้เนี่ยจะเห็นการเคลื่อนตัวช้าๆนะคะแต่ว่าก็สามารถยืนในกรอบ sideway up นะคะที่ยังดูมีแนวโน้มที่ยังอิงทางขึ้นต่อไปนะคะตามสัญญาณจากเครื่องมือที่ทยอยกันฟื้นตัวส่วน EMA ระยะสั้นเนี่ยก็พยุงราคาไว้ได้อีกทางหนึ่งนะคะแนวรับจะอยู่ที่4บาท26นะคะต้าน4บาท40ถึง4บาท48แล้วก็ cut loss ที่4บาท20ตัวสุดท้ายเป็น TFI นะคะตัวนี้เนี่ยได้สัญญาณซื้อจาก RSI นะคะขณะที่เครื่องมือตัวอื่นๆก็เริ่มฟื้นตัวโดยเฉพาะตัว MACD ที่เดินหน้าเข้าใกล้ zero line ขึ้นทุกขณะนะคะขณะที่ราคาเนี่ยก็เลยดูไม่น่าจะต่ำกว่านี้แล้วนะคะน่าจะถือเป็นจุดซื้อดัก rebound รับที่บาท60นะคะต้านบาท70กับบาท76แล้วก็ cut loss ที่1บาท58ค่ะปิดประชุมในส่วนเทคนิคค่ะ